อลินเป็นช้างเด็กที่กินเก่งมากเลย หมดแล้วลูก มาหาคุณแม่ท่านไหนนะคะ ของกินหมดแล้วใช่จ้ะ หมดแล้วนะคะลีโอก็นะกินไวใช่แม่ <laughs> ว้าวยายแหลววิ่งมาโอ้ยดีใจโอ้ยโอ้โหตาอ้วนตาอ้วนไปไหนมา ตายแล้วตาอ้วนโอ้โหยายวิ่งมาเลยโอ้ยยายแหลววิ่งมาอุ้ยดีใจดีใจยายมา โอ้ยายมาเจอหลานนะคะนี่ยายอลินก็จะเป็นหลานยายแหลวนะคะ คุณแม่ยายมาแล้ว โอ้โห ยายแหลว1000% <laughs> โอ้ยดีใจดีใจนะคะยายวิ่งมาอย่างเร็วเลยโอ้นะคะ คุณแม่อาหารหมดแล้วอ่ะ มาค่ะคุณแม่จ๋าอาหารหมดแล้วนะคะ ยายมาข้างหน้าเลยยายนั่นนะคะ หลานอลินไปหายายแล้วนะคะอลินก็จะเป็นหลานนะคะ เป็นลูกของแม่ป๊อปนะคะ แม่ป๊อปก็คือแม่ของนะคะอลินนะคะอลินก็กำพร้าแม่นะคะ ตอนขวบกว่านะคะยายวิ่งลืมแก่เลยอุ้ยดีใจมากเลยอ่ะยายมา วันที่เรารอคอยแตงเอาแตง10กล้วย10แคนแคนลูก5แจกเลยเย่เย่นะคะบัวทองอยู่นี่ค่ะแม่ มาจัดออเดอร์หน่อย แตง10กล้วย10แคน5แตง10กล้วย10แคน5
โอ้ยแม่อารมณ์
เดี๋ยวเจ๊เทให้ช้างทุกเชือก
เทให้ช้างเลยบอก
เออ มาไหนผู้ชายไปไหนมาเทผลไม้เร็ว แตง10กล้วย10แคน5ปากกานี่ก็เขียนไม่ติดนะ แตง10กล้วย10แคนตะลุป5เออจัดออกไปให้ครบก่อน แตง10กล้วย10แคนตะลุป5เออแตงโม10ต้องหาเงินมาเท่าไหร่ถึงจะเลี้ยงช้างอิ่มแม่โอ้โห จริงค่ะคุณแม่เกรดช้างเขากินเยอะ แตงโม10อาเทเลยจัดให้ครบก่อนแล้วก็เทนะคะ แม่จ๋าปอปอนับไปกองหน้าร้านแล้วค่อยเทจะได้ไม่งงจ้าแม่เนี่ยนับรวมก่อน ธุรกิจปังๆนะคะ คุณแม่รวยๆเด้อมีคะแนนล้นเหลือ10ครบแล้วค่อยเทโอเค ทีนี้ก็หยิบไปเลย ขอบพระคุณนะคะ แม่จ๋าฝากเมตตาควานด้วยนะคะ โอ้ยดีใจจังเลยยายแหลวมาแจกน้ำเลยแจกน้ำทุกบ้านนะคะ อุ้ยดูเด็กๆ มานับด้วย27
เขาว่า28
แตงโมเด้อ28 28 28อันนี้ครบยัง28แล้วครบแล้วไปเอาน้ำอะไรหยิบเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปเอาน้ำคนละขวด มัน27แต่ว่าบางคนก็มา2บ้านไง
วันนี้ไม่มีข้าว
ข้าวไม่มีวันนี้ วันนี้คนเลี้ยงเยอะใช่ค่ะคุณแม่คุณแม่มาพร้อมกันอุ้ยดีใจมากเลยนะคะ เอาเครื่องดื่มด้วยเครื่องดื่มจ้า ป้าหยิบเลยป้าหยิบแจกหน่อยนะคะ เครื่องดื่ม มาถ่ายทางนี้หน่อยนะคะ ไม่ได้เทใส่กระมังเลย วันนี้ดูพระโคกินหญ้าเสร็จจะดูช้างต่อ อ้าว วันนี้เหรอแม่ เอ๊ะ กันดะนะไว้ กันดะคนนั้น
คนแน่นึ่งบ่
เออ หยิบไปเลยยาย เออ หาตู้ หาตู้ หาเนี่ย จะให้นับแล้ว เออ เอามาทางนี้ เอามาแจกกัน อ่ะ ยายถือไปข้างหน้า เออ ยายถือไปแจก เออ ยายไปแจกน้ำ กราบขอบพระคุณคุณแม่เกรซเมตตาแจกน้ำควาญทุกบ้านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะคุณแม่ สาธุนะคะ รวยๆ ปังๆ ธุรกิจก้าวไกลนะคะ มีคะแนนล้นเหลือนะแม่คะ ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ป้อนผลไม้หน้าร้านเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้มากันเยอะเลยนะคะ ยายแหลวก็มากับหลานๆ นะคะ วันนี้ ขอบพระคุณคุณแม่เกรซนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะแม่ ขอสายให้เขาคัดมาแล้วนะคะ ฝั่งขวาได้กินกับเขาไหม ได้กินอยู่แม่หนู คุณแม่ปลา สวัสดีจ้าแม่จ๋า สวัสดีคุณแม่ปลานะคะ อ๋อ วันนี้วันแรกนาขวัญเหรอ อ๋อ วันนี้คุณแม่เลยมาทำบุญเยอะเลยเนาะ คุณแม่ก็ทำทุกวันอยู่แล้วเนาะ สาธุบุญกับคุณแม่ของเราทุกๆ ท่านเลยนะคะ เทใส่กะละมังไม่ทันเลยแม่ นี่หญ้ายังเหลือนะคะ ทั้งกินทั้งเหยียดแล้วตอนนี้ ใช่แล้ว
เก่งเริ่มถึงสภาพแล้วเลย จึงพังแล้ว
อย่าว่าจึงสภาพ